เด็กกำพร้าธรรมดาคนหนึ่งช่วยหญิงมหาเศรษฐีไว้โดยบังเอิญ แต่กลับพบว่าตัวเองเกี่ยวพันกับองค์กรลับที่ควบคุมโลกจากเงามืด รอยสักลึกลับเสียงกระซิบในหัวประตูสู่โลกที่ไม่มีวันหวนกลับได้ เขาจะหนีหรือจะยืนหยัดในโชคชะตาที่ไม่เคยเลือกเอง ห้ามกระพริบตาแม้แต่วินาทีเดียวเพราะตอนจบของเรื่องนี้จะเปลี่ยนทุกอย่างที่คุณเชื่อไปตลอดกาลเด็กชายตัวผอมบางเดินเท้าเปล่าบนถนนลูกรังที่เต็มไปด้วยฝุ่นแดง ลมแรงพัดใบไม้กรอบกรอบปลิวตามทาง เสื้อผ้าที่เขาใส่ขาดเป็นรูมือสากเพราะต้องทำงานหนักทุกวัน แสงแดดแผดเผาผิวอย่างไร้ปราณี เขากำลังจะเดินผ่านสะพานไม้เก่าที่ข้ามลำธารแห้งเหือด ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องแหลมสูงดังมาจากอีกฟากของสะพาน ช่วยด้วย เขาสะดุ้งหันขวับตามเสียง หญิงสาวในชุดหรูหรากำลังถูกชายแปลกหน้าสองคนลากเข้าไปในป่า เธอตะเกียกตะกายดิ้นรนแต่ไร้เรี่ยวแรง เด็กชายลังเลใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงของตัวเอง ร่างเล็กของเขาหลบเข้าหลังต้นไม้มองรอบๆไม่มีใครไม่มีเสียงอื่นใดนอกจากเสียงนกร้องและใบไม้ไหว เขาคว้าไม้แห้งยาวเกือบแขนวิ่งเข้าไปโดยไม่คิดชีวิต เสียงกิ่งไม้หักใต้เท้าสายตาเขาจับจ้องไปที่หนึ่งในชายร่างใหญ่ เขาฟาดไม้ใส่หลังชายคนนั้นเต็มแรง เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังลั่น ชายอีกคนหันมาอย่างรวดเร็วดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว เด็กชายถอยหลังมือยังถือไม้แน่น หัวใจเต้นรัวเหมือนกลอง ท่ามกลางความตื่นตระหนกเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด เขารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน กลิ่นควันปืนจางๆลอยมากระทบจมูก เขายืนตัวแข็งมองไปที่หญิงสาวซึ่งตอนนี้ล้มลงไปกับพื้น เลือดไหลอาบมือเธอ เธอยกสายตาขึ้นมาสบตาเขาน้ำตาไหลอาบแก้ม มือสั่นๆยื่นมาหาเขา ช่วยฉัน เสียงนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยิน เด็กชายคุกเข่าลงข้างเธอมือของเขาเปื้อนเลือดโดยไม่รู้ตัว ดวงตาเขาเบิกโพลงเมื่อเห็นบางอย่างในมือหญิงสาว เป็นสร้อยเพชรระยิบระยับแต่ขาดและเปื้อนเลือด ขณะเดียวกันชายอีกคนก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆแสงแดดส่องผ่านใบไม้กระทบหน้าของเขาอย่างพอดี และเด็กชายก็เห็นสิ่งที่ทำให้ร่างเขาชาวาบเด็กชายเห็นรอยสักรูปงูพันกุญแจอยู่บนคอของชายคนนั้น ดวงตาของชายผู้นั้นแข็งกร้าวสีหน้าราวกับปีศาจในเงามืด ลมหายใจของเด็กชายติดขัดรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวกลายเป็นพิษ มือของเขายังกำไม้แน่นเหงื่อไหลลงขมับอย่างไม่หยุด ชายคนนั้นยิ้มมุมปากเผยฟันสีเหลืองที่ขึ้นไม่เต็มปาก ไม่ควรมาเสือกเรื่องของคนอื่นเสียงเขาเย็นเยียบ ขณะนั้นเองเสียงไซเรนตำรวจดังขึ้นไกลๆจากถนนฝั่งตรงข้าม ชายร่างใหญ่หันไปมองทันทีใบหน้าเปลี่ยนเป็นตื่นตระหนก เขาสบถคำหยาบแล้วหันกลับมามองเด็กชายอีกครั้ง ยังไม่จบหรอกจำหน้าฉันไว้ให้ดี จากนั้นเขาก็วิ่งหนีหายเข้าไปในป่า เด็กชายยังนั่งนิ่งใจสั่นระรัวราวกับเพิ่งออกจากฝันร้าย หญิงสาวยังคงนอนนิ่งสติเลือนราง เด็กชายรวบรวมแรงทั้งหมดช้อนร่างเธอขึ้นมา แม้จะหนักแม้แขนเขาจะสั่นแต่เขาไม่ยอมปล่อย เขาเดินก้าวช้าๆออกจากป่าไปยังถนนที่มีเสียงไซเรนใกล้เข้ามา ดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำแสงส้มทองอาบทั่วร่างเขา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยคราบฝุ่นเหงื่อและหยดเลือด แต่ในแววตานั้นไม่มีความกลัวอีกต่อไป เจ้าหน้าที่ตำรวจวิ่งเข้ามาหาเขาคนหนึ่งร้องเสียงดัง เด็กคนนี้ช่วยไว้เหรอ เสียงพูดคุยเริ่มดังขึ้นรอบตัว หญิงสาวถูกพาขึ้นรถพยาบาล ก่อนเธอจะถูกปิดประตูเธอยกมือช้าๆ ชี้มาที่เด็กชายแล้วพูดด้วยเสียงแผ่วเบา เขาคือคนที่เปลี่ยนชีวิตฉัน คำพูดนั้นทำให้ทุกคนเงียบลง สายตาทุกคู่หันมามองเด็กชายที่ยืนอยู่กลางถนนฝุ่นตลบ เจ้าหน้าที่พยาบาลโบกมือเรียกเขาให้มาขึ้นรถด้วยกัน แต่เขาส่ายหน้าเบาๆดวงตายังจับจ้องไปที่รถพยาบาลที่เริ่มเคลื่อนตัว ภายในใจเขายังสับสนไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงสำคัญนัก เสียงเครื่องยนต์ดังห่างออกไปเรื่อยๆทิ้งเขาไว้เพียงลำพัง เด็กชายค่อยๆทรุดตัวลงข้างทางหอบหายใจแรง เขารู้สึกได้ถึงกลิ่นเลือดที่ยังติดอยู่ในมือ และเสียงปืนที่ยังดังก้องอยู่ในหู จู่ๆโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งตกอยู่ข้างเท้าเขา เป็นของหญิงสาวคงหล่นตอนถูกลากตัว หน้าจอมีข้อความที่ยังไม่ถูกเปิดอ่าน ชื่อผู้ส่งคือ คุณพ่อ เด็กชายลังเลก่อนก้มลงหยิบขึ้นมา นิ้วเปื้อนฝุ่นของเขาแตะที่หน้าจอ ข้อความปรากฏขึ้นเพียงประโยคเดียว กลับบ้านด่วนมีคนในครอบครัวทรยศเราถูกลอบทำร้าย ดวงตาเด็กชายเบิกกว้างอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงราวจะทะลุออกจากอก เขายืนขึ้นทันทีมองไปยังทิศทางที่รถพยาบาลขับหายไป ในหัวเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ ใครลอบทำร้ายเธอ และเขาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไร เด็กชายกำโทรศัพท์แน่นความรู้สึกเย็นเยียบไหลผ่านปลายนิ้ว เขาเริ่มวิ่งตามถนนและสายตาจากฝุ่นที่ลอยฟุ้งไม่ออก เสียงรองเท้ากระทบพื้นหินดังเป็นจังหวะ ลมหายใจหอบหนักแต่เขาไม่หยุด เขารู้เพียงอย่างเดียว หญิงสาวคนนั้นยังไม่ปลอดภัย เมื่อเขาวิ่งมาถึงทางแยกรถหรูคันหนึ่งจอดอยู่ ชายแก่ในชุดสูทดำลงจากรถสีหน้าร้อนรน เด็กคนนั้นอยู่ไหน เสียงเขาดังอย่างร้อนใจ เจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งชี้มาทางเด็กชาย นี่ไงครับเขาเป็นคนช่วยคุณหนูไว้ ชายแก่หันขวับมามองดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจ เขาเดินตรงเข้ามาหยุดอยู่ตรงหน้าเด็กชาย เธอบอกว่าเธอเห็นรอยสักงูใช่ไหม เด็กชายพยักหน้าดวงตายังไม่คลายความงุนงง ชายแก่กัดฟันแน่นถอนหายใจลึก งูพันกุญแจมันคือสัญลักษณ์ขององค์กรที่หักหลังเรา เขาหยิบรูปถ่ายเก่าๆจากกระเป๋าเสื้อออกมายื่นให้เด็กชายดู ในรูปคือชายสามคนยืนเรียงกันหนึ่งในนั้นคือคนที่เด็กชายเห็นในป่า และอีกคนคือพ่อของหญิงสาว พวกเขาเคยเป็นหุ้นส่วนกันในบริษัทใหญ่เสียงของชายแก่สั่น แต่มีบางอย่างผิดปกติในดีลสุดท้ายและตอนนั้นเธอยังเด็กเกินจะเข้าใจ เด็กชายมองภาพถ่ายสายตาไม่ละจากใบหน้าของชายรอยสักงู มันยังไม่จบใช่ไหมเขาถามเบาๆชายแก่เงียบไปชั่วครู่ก่อนพยักหน้า ไม่จบและตอนนี้เธอตกเป็นเป้าหมายอีกครั้ง สายลมเย็นพัดแรงใบไม้ปลิวว่อน เสียงฟ้าร้องคำรามมาไกลๆราวกับเตือนภัย เด็กชายหันมองท้องฟ้าแล้วสบตากับชายแก่ ผมต้องไปหาเธออีกครั้ง เสียงของเขานิ่งแน่แววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่มีใครคาดคิดจากเด็กคนหนึ่ง ชายแก่จ้องเด็กชายอย่างพินิจ แววตานั้นไม่ใช่ของเด็กทั่วไป มันเต็มไปด้วยความกล้าความเจ็บและอะไรบางอย่างที่ลึกเกินวัย เขาพยักหน้าช้าๆก่อนเปิดประตูรถ ขึ้นมาฉันจะพาเธอไปหาเธอ เด็กชายรีบก้าวขึ้นรถเบาะนุ่มแต่เขานั่งตัวตรงมือกำโทรศัพท์ไว้แน่น รถเคลื่อนตัวไปตามถนนสายเล็กสองข้างทางเป็นป่าทึบเงียบงัน ข้างในรถมีเพียงเสียงลมหายใจและความเงียบที่น่าอึดอัด ชายแก่พูดขึ้นในที่สุด เธอรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงลงมือวันนี้ เด็กชายส่ายหน้าเบาๆ เพราะวันนี้คือวันที่พินัยกรรมของแม่เธอถูกเปิดเผย และมันระบุว่าทรัพย์สมบัติมหาศาลทั้งหมดจะตกเป็นของเธอ เด็กชายเบิกตากว้างจู่ๆความทรงจำผุดขึ้นมาในหัว ใบหน้าของหญิงสาวตอนที่ถูกลาก เสียงร้องให้ความสับสน เขาเข้าใจทันทีมันไม่ใช่การลักพาตัวธรรมดา มันคือการลอบฆ่าเพื่อผลประโยชน์ แสงสีฟ้าของรถพยาบาลวาบวาบอยู่ไกลลิบ รถหรูพุ่งไปข้างหน้า เมื่อพวกเขามาถึงโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเริ่มเดินตรวจตราหนาแน่น ชายแก่คว้าบัตรผ่านแล้วรีบพาเด็กชายขึ้นลิฟต์ เธออยู่ชั้นบนสุดห้อง วี ไอ พี แต่เมื่อประตูลิฟต์เปิดออกกลิ่นบางอย่างลอยเข้ามา กลิ่นน้ำหอมฉุนปะปนกับกลิ่นเขม่าวควันจางๆเด็กชายชะงักหัวใจเต้นแรง เสียงกดล็อกจากปลายทางของทางเดินดังขึ้น และเสียงฝีเท้าหนักๆกำลังเดินเข้ามาจากเงามืดอีกด้านของทางเดินเด็กชายยืนนิ่งสายตาจับจ้องไปยังเงาที่ขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆชายแก่ยื่นแขนบังหน้าเขาไว้เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้น อย่าขยับถ้าเขาเห็นเราเขาจะไม่ลังเล เงานั้นหยุดอยู่ใต้แสงไฟนีออนที่กระพริบสลัวสลัว ร่างสูงในชุดสูทดำใบหน้าก้มต่ำหมวกปีกกว้างบดบังครึ่งหน้า แต่ที่ชัดเจนคือรอยสักรูปงูพันกุญแจตรงต้นคอ เขายืนอยู่หน้าห้อง วี พี มือกำปืนแน่นข้างลำตัว เสียงเครื่องตรวจชีพจรจากในห้องดังแผ่วๆผ่านบานประตู เด็กชายรู้ทันทีหญิงสาวยังมีชีวิตอยู่แต่ไม่เหลือเวลาอีกแล้ว ชายแก่หยิบปืนพกออกมาช้าๆส่งให้เด็กชาย แต่เขาส่ายหน้าอย่างหนักแน่น ผมไม่ต้องการอาวุธผมต้องเข้าไปช่วยเธอไม่ใช่ฆ่าใคร ชายแก่ชะงักดวงตาเปลี่ยนจากสงสัยเป็นยอมรับ เขาเอื้อมมือเปิดกระเป๋าเสื้อหยิบกุญแจบัตรแม่เหล็กออกมา งั้นเธอมีเวลาสามวินาทีวิ่งให้เร็วที่สุด เด็กชายพยักหน้า เสียงหัวใจเขาดังตึบในอกราวกับกลองรบ ชายแก่กดปุ่มปลดล็อกประตูห้องเปิดออกพร้อมเสียงติดเบาๆร่างสูงตรงประตูหันขวับมาดวงตาสบกับเด็กชายทันที เด็กชายพุ่งตัวเข้าไปในห้องด้วยแรงทั้งหมดที่มี ขณะเดียวกันเสียงปืนก็ดังสนั่น กระสุนพุ่งเฉียดต้นแขนเขาไป ร่างเขาล้มกลิ้งเข้าไปในห้อง ภายในห้องสว่างจ้าเต็มไปด้วยกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ หญิงสาวนอนอยู่บนเตียงสีหน้าซีดเผือดแต่ดวงตายังเปิดอยู่ เขามาแล้วเธอพยายามพูด เด็กชายยื่นมือจับมือเธอไว้แน่น เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆบานประตูเปิดกว้างอีกครั้ง และเงาของชายรอยสักก็ปรากฏเต็มตาพร้อมปืนในมือที่เล็งมาตรงเขาพอดีมือของชายรอยสักสั่นเล็กน้อยแต่สายตาแน่วแน่ ปลายกระบอกปืนชี้ตรงกลางหน้าผากเด็กชาย หลีกไปเขากัดฟันกรอดเสียงแหบต่ำดังลอดไรฟัน เด็กชายลุกขึ้นยืนกางแขนบังหญิงสาวไว้ ดวงตาเขาไม่สั่นไหว ถ้าอยากยิงก็ยิงผมก่อน ภายในห้องเงียบกริบเหลือเพียงเสียงเครื่องช่วยหายใจดังเป็นจังหวะ ชายรอยสักหัวเราะในลำคอ เยาะเย้ย เด็กอย่างแกคิดจะขวางฉัน เขาก้าวเข้ามาอีกก้าวปืนยังจ่อไม่ลดลง แต่ก่อนที่เขาจะได้ขยับนิ้วลั่นไก เสียงปังสนั่นอีกนัดดังขึ้น แต่ไม่ใช่จากปืนของเขา เขาสะดุ้งเฮือกร่างเซถอยหลังสองก้าว เลือดไหลจากไหล่ซ้ายเปื้อนเสื้อสูทสีดำ ชายแก่ปรากฏตัวที่ประตูมือถือปืนควันยังลอย ฉันเตือนแกแล้วไม่ใช่หรือว่าถ้าแตะเธออีกครั้งฉันจะไม่ไว้ชีวิต ชายรอยสักคำรามดวงตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง เขาพยายามจะยกปืนขึ้นอีกครั้ง แต่เด็กชายไม่รอช้าพุ่งเข้าไปกระแทกเขาเต็มแรง ปืนกระเด็นหลุดจากมือตกลงพื้น ร่างของชายรอยสักล้มลงชนกับขอบเตียง เขาร้องด้วยความเจ็บปวด ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจกรูเข้ามาในห้องพร้อมตะโกนให้ทุกคนยกมือ ชายแก่ปล่อยปืนลงพื้นชูมือขึ้นอย่างสงบ เด็กชายหอบหายใจแรงดวงตาแดงก่ำ เขาหันกลับมาหาหญิงสาว เธอมองเขาน้ำตาคลอเบ้า เธอช่วยฉันไว้อีกครั้ง เด็กชายยิ้มจางๆมือน้อยจับมือเธอไว้แน่น แต่ในหัวของเขายังมีคำถามหนึ่งวงเวียนไม่หยุด ทำไมเขาถึงกล้าทำขนาดนี้ทั้งที่รู้ว่าเธอได้รับการคุ้มกัน หญิงสาวขยับริมฝีปากช้าๆ เพราะเขาไม่ใช่คนเดียวที่ทรยศคำพูดนั้นทำให้เลือดในกายเด็กชายเย็นวาบ เขาหันขวับไปมองชายแก่ที่ยืนอยู่นิ่งๆข้างเจ้าหน้าที่ สายตาชายแก่สงบสงบน่ากลัวเกินไป เจ้าหน้าที่ตำรวจสองคนพยายามจับกุมชายรอยสัก แต่จู่ๆชายแก่ก็เอื้อมมือเข้าในเสื้อสูท อย่าขยับตำรวจตะโกนขึ้นทันที แต่สายเกินไป ชายแก่ควักรีโมทเล็กๆออกมาปุ่มเดียวสีแดงเด่นชัด นิ้วเขาแตะมันอย่างเบามือรอยยิ้มจางๆผุดขึ้นที่มุมปาก ถ้าฉันไม่ได้ทุกอย่างก็ไม่มีใครจะได้มันเหมือนกัน เสียงติ๊กเบาๆดังขึ้นจากเพดาน เด็กชายเงยหน้าขึ้นทันทีเห็นกล่องเล็กๆสีดำติดอยู่ตรงช่องลม ดวงตาเขาเบิกโพลง ระเบิด เขาตะโกนสุดเสียงกระโดดขึ้นไปคว้าหญิงสาวจากเตียง เจ้าหน้าที่กรูเข้าควบคุมตัวชายแก่แต่เขาไม่ขัดขืน เขาหัวเราะเบาๆเหมือนคนหมดสติ เด็กชายพาหญิงสาววิ่งออกจากห้องท่ามกลางเสียงเตือนภัยที่ดังขึ้นทั่วโรงพยาบาล ไฟฉุกเฉินกระพริบแสงแดงสะท้อนกับผนังสีขาว เสียงฝีเท้าผู้คนวิ่งหนีดังวุ่นวาย ควันเริ่มลอยออกจากช่องลมด้านบน เด็กชายไม่หันกลับเขาวิ่งสุดแรงเกิด อีกนิดเดียวเขาพูดกับตัวเอง หญิงสาวยังแนบแน่นในอ้อมแขนของเขา เสียงระเบิดครั้งแรกดังขึ้นจากชั้นบน ทั้งตึกสั่นสะเทือนฝ้าเพดานเริ่มร้าว แต่เขายังวิ่งต่อไม่หยุด ดวงตาเด็กชายเต็มไปด้วยประกายของชีวิตที่ไม่ยอมแพ้ เขามองเห็นประตูฉุกเฉินอยู่ตรงหน้าแล้ว ประตูเหล็กหนักอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่เมตร ควันเริ่มปกคลุมทางเดินกลิ่นไม่แสบจมูกจนหายใจติดขัด เด็กชายกัดฟันแน่นอุ้มร่างหญิงสาวแนบอกไว้ไม่ปล่อย อย่ายอมแพ้อีกนิดเดียวเขาพึมพำกับตัวเอง เพดานด้านหลังเริ่มพังลงเศษปูนปลิวว่อนตามแรงระเบิด แสงไฟกระพริบไม่หยุดเสียงร้องตะโกนจากทุกทิศทาง เมื่อถึงประตูฉุกเฉินเขาใช้ไหล่กระแทกสุดแรง ประตูเปิดผางเสียงลมเย็นจากภายนอกพัดกระแทกหน้าเขา อากาศข้างนอกสดชื่นเหมือนแสงแห่งชีวิต เขาก้าวออกไปพร้อมหญิงสาวที่หมดแรงในอ้อมแขน ทันใดนั้นเสียงระเบิดลูกที่สองก็ดังสนั่นจากข้างใน เปลวไฟพวยพุ่งพุ่งขึ้นจากหน้าต่างชั้นบน แรงสั่นสะเทือนเขย่าพื้นใต้เท้า เด็กชายล้มลงกับพื้นแต่ยังคงกอดหญิงสาวแน่น เขาหอบหายใจแรงใบหน้าเต็มไปด้วยเขม่าวควันและน้ำตา หญิงสาวขยับตัวเล็กน้อยลืมตาช้าๆเรารอดเหรอ เด็กชายพยักหน้าเบาๆดวงตายังแดงก่ำจากความตกใจ เสียงไซเรนดังมาจากถนนหน้าโรงพยาบาลรถดับเพลิงแล่นเข้ามา เจ้าหน้าที่วิ่งกรูเข้าไปยังอาคารที่กำลังลุกไหม้ เด็กชายมองภาพนั้นด้วยความเงียบงัน แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นจากข้างหลัง เสียงฝีเท้าช้าหนักและแน่น เขาหันกลับไป ในเงาควันหนาทึบชายคนหนึ่งเดินออกมาจากซากอาคาร ใบหน้าเขาไม่บางส่วนเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง แต่รอยสักรูปงูพันกุญแจบนคอยังชัดเจน เขารอดและกำลังเดินเข้ามาอีกครั้ง เด็กชายลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆแม้ขาจะยังสั่นแต่สายตาไม่สั่นไหว เขาดันหญิงสาวให้ถอยไปด้านหลังร่างของเขายืนขวางทางไว้ ชายรอยสักหยุดยืนอยู่ไม่ไกลแววตาเต็มไปด้วยเพลิงแค้น เลือดไหลจากหน้าผากไหลผ่านขมับแต่เขาไม่สนใจ พวกแกนึกว่าจะหนีฉันพ้นเหรอเสียงของเขาแหบพร่าแต่เต็มไปด้วยพิษร้าย เด็กชายจ้องเขากลับ คุณแพ้แล้วทุกคนรู้ความจริงแล้ว ชายรอยสักหัวเราะเสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและบ้าเลือด ความจริงมันไม่สำคัญถ้าฉันยังมีโอกาสฆ่าพวกแก เขาชักมีดออกมาจากแขนเสื้อใบมีดสั้นแวววาวสะท้อนแสงไฟจากซากไฟไหม้ หญิงสาวร้องเรียกอย่าเข้าไป แต่เด็กชายก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวและอีกก้าว เขารู้ว่าไม่มีที่ให้หนีอีกต่อไป มือข้างหนึ่งเขากำก้อนกรวดจากพื้นแน่นจังหวะหัวใจของเขาช้าลง ลมหายใจเข้าออกของเขาลึกและนิ่ง ชายรอยสักพุ่งเข้ามาพร้อมเสียงคำราม เด็กชายขว้างก้อนกรวดเข้าที่ตาอีกฝ่ายเต็มแรง ชายรอยสักร้องลั่นร่างเสียหลักไปด้านข้าง ในจังหวะนั้นเด็กชายพุ่งตัวเข้าชาร์จ ร่างเล็กของเขากระแทกใส่ศัตรูเต็มแรงจนล้มลง มีดกระเด็นหลุดจากมือ เสียงเจ้าหน้าที่ตะโกนมาจากด้านหลัง หยุดเดี๋ยวนี้วางอาวุธ ตำรวจสามนายวิ่งเข้ามากดร่างชายรอยสักไว้กับพื้น คราวนี้เขาไม่มีแรงจะขัดขืน ร่างเปื้อนเลือดของเขานอนนิ่งดวงตาเบิกกว้างด้วยความแค้นที่ไม่มีวันลบเลือน เด็กชายนั่งหอบอยู่ข้างๆมือสั่นแต่แววตานิ่งสนิท หญิงสาวรีบวิ่งเข้ามาหาเขา เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม เขาพยักหน้าเหงื่อไหลลงขมับ หญิงสาวกอดเขาแน่นน้ำตาไหลพราก และในขณะนั้นเอง เสียงมือถือที่เด็กชายถือไว้ก็ดังขึ้นเบาๆเบอร์ที่ไม่รู้จัก เขากดรับเสียงจากปลายสายแหบต่ำเธอคิดว่าเกมนี้จบแล้วจริงๆเหรอเสียงนั้นเย็นเยียบราวกับกระซิบจากความมืด เด็กชายชะงักมือกำโทรศัพท์แน่น หญิงสาวเงยหน้ามองเขาสีหน้ากังวล ใครโทรมา เด็กชายไม่ตอบทันทีดวงตาจับจ้องไปที่หน้าจอ ไม่มีชื่อไม่มีหมายเลขแค่คำว่าไม่รู้จัก เสียงจากปลายสายยังคงพูดต่ออย่างนิ่งสงบ ผู้ชายคนนั้นแค่หมากตัวหนึ่ง แต่กระดานเกมนี้ยังไม่เริ่มเลยด้วยซ้ำ เด็กชายเงียบรู้สึกถึงบางอย่างที่แฝงอยู่ในคำพูด หญิงสาวจับแขนเขาแน่นน้ำเสียงสั่น เธอกำลังหมายถึงใคร แต่ไม่มีคำตอบจากปลายสายมีเพียงเสียงหัวเราะแผ่วๆดังขึ้น หัวเราะเย็นชาและยาวนาน จากนั้นสายก็ตัดไปทันที เด็กชายค่อยๆลดโทรศัพท์ลงใบหน้าหม่นลงเล็กน้อย เขาหันไปมองหญิงสาวช้าๆมันยังไม่จบ เธอพยักหน้าเบาๆแม้ใบหน้าจะยังซีดเผือดแต่แววตาเต็มไปด้วยความเข้าใจ ข้างหลังพวกเขารถพยาบาลคันใหม่กำลังมาจอด ตำรวจยังคุมตัวชายรอยสักไว้แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ดิ้นรนอีก เขานอนนิ่งมองฟ้าด้วยรอยยิ้มประหลาด ราวกับรู้ว่ามีใครบางคนที่ยิ่งใหญ่กว่ากำลังรอเขาอยู่ เด็กชายและหญิงสาวมองตากันอีกครั้ง ทั้งคู่ไม่พูดอะไร แต่ในแววตานั้นต่างก็รู้ดีว่า นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ใหญ่กว่าอันตรายกว่า และอาจเปลี่ยนชีวิตพวกเขาตลอดไปเสียงไซเรนค่อยๆเบาลงขณะที่ทีมแพทย์พาหญิงสาวขึ้นรถพยาบาล เด็กชายยืนอยู่ลำพังข้างรอยไหม้บนพื้นคอนกรีต ลมเย็นพัดผ่านทำให้เสื้อผ้าขาดขาดของเขาสะบัดเบาๆในมือเขายังถือโทรศัพท์เครื่องนั้นอยู่ หน้าจอว่างเปล่าแต่ราวกับมีบางอย่างมองกลับมา เขาหลับตาสูดหายใจลึก ในหัวมีแต่เสียงที่ดังวนซ้ำกระดานเกมนี้ยังไม่เริ่มเลยด้วยซ้ำขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขา เธอต้องการที่พักคืนนี้ไหมเราจัดการให้ได้นะ เด็กชายลืมตามองเจ้าหน้าที่แต่ไม่ตอบทันที เขาหันไปมองรถพยาบาลที่กำลังเคลื่อนตัวออกไป แล้วหันกลับมายิ้มจางๆผมขออยู่ใกล้เธอ เจ้าหน้าที่พยักหน้าก่อนพาเขาขึ้นรถอีกคัน ภายในรถเด็กชายนั่งเงียบมองออกไปนอกหน้าต่าง ไฟถนนเคลื่อนผ่านช้าๆท่ามกลางความมืดที่เริ่มหนาทึบ แต่ขณะรถกำลังเลี้ยวที่หัวถนน เขาเห็นรถตู้สีดำคันหนึ่งจอดนิ่งอยู่ใต้เงาไม้ ไม่มีทะเบียน ไม่มีแสงไฟในรถ และคนขับสวมหมวกใบเดียวกับชายที่เขาเห็นในรูปถ่าย แววตาของเขามองตรงมาที่เด็กชายพอดี ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีคำพูด มีเพียงความเงียบและบางอย่างที่คล้ายกับคำเตือนเงียบๆว่า ฉันเฝ้ามองอยู่ เด็กชายชะงักหัวใจเต้นแรง มือของเขาเผลอกำเบาะรถแน่นโดยไม่รู้ตัว สายตายังจับจ้องไปที่รถตู้สีดำคันนั้น แต่ในชั่วพริบตาเดียว รถตู้ก็เคลื่อนตัวช้าๆถอยหลังเข้าซอยแคบและหายไปในความมืด ราวกับไม่เคยปรากฏอยู่ตรงนั้นเลย เด็กชายเบือนหน้ากลับมามองเจ้าหน้าที่ข้างๆคุณเห็นรถตู้คันนั้นไหม เจ้าหน้าที่ขมวดคิ้วหันไปมองทางเดิม รถตู้ไม่มีนี่ฉันไม่เห็นอะไรเลย คำตอบนั้นทำให้เด็กชายยิ่งรู้สึกไม่สบายใจ เขาหันกลับไปมองกระจกหลัง มืดสนิท แต่ในเงาสะท้อนของกระจกเขามองเห็นสิ่งหนึ่งแวบผ่าน เงาดำเล็กๆรูปร่างคล้ายงูไหลลื่นอยู่ตามขอบกระจก ก่อนจะหายวับไป เด็กชายเบิกตากว้าง เขาก้มมองที่แขนตัวเอง มีรอยแดงคล้ายรอยพันบางอย่างขึ้นเป็นลายวนรอบข้อมือ เย็นเยียบและรู้สึกเหมือนมันยังเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวหนัง เขากัดฟันแน่นใจเริ่มปั่นป่วน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของหญิงสาวหรือการลอบฆ่าอีกต่อไป มันคือบางสิ่งที่ลึกกว่าซับซ้อนกว่า และตอนนี้บางอย่างได้เลือกเขาแล้ว ลมหายใจของเด็กชายเริ่มหนักขึ้น เขายกมือขึ้นแตะรอยแดงบนข้อมือเบาๆ ผิวหนังตรงนั้นเย็นเยียบผิดปกติเหมือนมีเงาเลื้อยอยู่ข้างใต้ ดวงตาเขาเบิกกว้างขณะที่ภาพบางอย่างแล่นเข้ามาในหัว เศษผ้ากระจัดกระจายห้องลับใต้ดินโต๊ะประชุมวงกลม หน้ากากดำไร้ปากวางอยู่บนแท่นหิน เสียงกระซิบแปลกประหลาดดังก้องในหัว เขาหอบหายใจมองไปที่กระจกอีกครั้ง เงาของตัวเองสั่นไหวราวกับไม่ได้สะท้อนตามเขาอีกต่อไป เจ้าหน้าที่ข้างๆหันมาอย่างตกใจ เธอโอเคไหมหน้าเธอซีดมาก เด็กชายกลั้นใจพยายามตั้งสติ ผมผมแค่รู้สึกแปลกๆไม่เป็นไรนะถึงโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวให้หมอตรวจ รถจอดสนิทหน้าตึกใหม่ของโรงพยาบาลที่เพิ่งเปิดใช้ เจ้าหน้าที่เปิดประตูให้เขาเด็กชายก้าวลงมาอย่างช้าๆแต่ในใจยังสั่นไหวไม่หยุด เขารู้ว่าเขาไม่ใช่แค่ผู้เห็นเหตุการณ์อีกต่อไป บางอย่างเชื่อมโยงเขาเข้ากับเกมมืดนี้โดยไม่ทันรู้ตัว เมื่อเขาก้าวเข้าไปในล็อบบี้เสียงประกาศในโรงพยาบาลก็ดังขึ้น ขอให้ผู้เกี่ยวข้องกับรหัส เอ็น สามสิบเจ็ด ติดต่อที่ชั้นใต้ดินโดยด่วน เด็กชายหยุดเดิน รหัสนั้นเหมือนบางอย่างในฝัน เขาหันไปมองหญิงสาวที่กำลังถูกเข็นเข้าห้องฉุกเฉิน จากนั้นก็หันกลับมาทางลิฟต์ที่ชี้ลงไปยังชั้นใต้ดิน และในวินาทีนั้นเอง เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหูเขาอีกครั้ง ยินดีต้อนรับผู้ถูกเลือก เด็กชายชะงักนิ่งดวงตาเบิกกว้าง เขาหันซ้ายขวาอย่างรวดเร็วแต่รอบข้างกลับว่างเปล่า ไม่มีใครยืนใกล้พอจะกระซิบอะไรได้ เสียงนั้นไม่ได้มาจากข้างนอกมันมาจากข้างในหัวเขาเอง เขาหายใจถี่ขึ้นหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ขาของเขาก้าวไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัว ราวกับถูกดึงด้วยแรงที่มองไม่เห็น ลิฟต์เปิดออกช้าๆแสงไฟภายในกระพริบเบาๆไม่มีใครอยู่ในลิฟต์แต่ประตูยังเปิดค้างอยู่นานกว่าปกติ เขาก้าวเข้าไปอย่างลังเล เมื่อยืนอยู่ข้างในลิฟต์ก็ปิดตัวลงช้าๆแผงปุ่มไม่มีเลขใดสว่างเลย จนกระทั่งปุ่ม บี ที่ไม่มีในแผงปกติค่อยๆโผล่ขึ้นกลางแสง เขายื่นนิ้วแตะไปเบาๆลิฟต์สั่นเล็กน้อยแล้วเริ่มเคลื่อนลงอย่างเงียบเชียบ ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ไม่มีเสียงล้อหมุน มีเพียงเสียงเต้นของหัวใจเขาที่ดังขึ้นเรื่อยๆและเมื่อประตูเปิดออกอีกครั้ง เบื้องหน้าคือทางเดินยาวสลัวผนังเป็นโลหะเย็นเฉียบมีหยดน้ำเกาะตามขอบ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ทุกย่างก้าวที่เขาเดินรู้สึกเหมือนมีดวงตาหลายคู่จับจ้องจากเงามืด เขาเดินไปเรื่อยๆตามแสงไฟที่ค่อยๆสว่างทีละดวง จนกระทั่งถึงประตูเหล็กบานใหญ่ที่มีตราประทับเดียวกับรอยสัก งูพันกุญแจ ทันใดนั้นเอง ประตูเปิดออก เอง เผยให้เห็นห้องทรงกลมขนาดใหญ่ มีแท่นหินตรงกลางและร่างคนสวมหน้ากากดำนั่งเรียงเป็นวงโดยไม่ไหวติง หนึ่งในนั้นค่อยๆหันมาช้าๆเราเฝ้ารอเจ้ามานานแล้วทายาทแห่งเงา หัวใจของเด็กชายแทบหยุดเต้น คำว่าทายาทแห่งเงาก้องสะท้อนอยู่ในหัวเหมือนเสียงฟ้าร้องในที่แคบ เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวสายตาไล่ดูแต่ละร่างตรงหน้าทีละคน หน้ากากดำแต่ละใบเหมือนกันหมดไม่มีปากไม่มีตามีเพียงลวดลายของงูพันกุญแจ แสงจากเพดานส่องลงมาตรงกลางแท่นหินราวกับบังคับให้เขาก้าวเข้าไป นี่คืออะไรกันเขาพึมพำออกมาเสียงแทบไม่ออกจากลำคอ เสียงของหนึ่งในหน้ากากตอบกลับมา คือสิ่งที่หล่อหลอมโลกเบื้องหลังโลกที่เจ้ารู้จัก คืออำนาจที่ควบคุมสิ่งที่ผู้คนคิดว่าเป็นโชคชะตา เด็กชายส่ายหน้าดวงตาเริ่มแสดงความหวาดกลัว แต่ผมแค่เด็กคนหนึ่งผมไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกคุณ ชายสวมหน้ากากคนหนึ่งลุกขึ้นจากที่นั่ง เสื้อคลุมดำของเขาลากไปตามพื้นหินเย็นเยียบ แต่เลือดในตัวเจ้ามันไม่ธรรมดามันคือเลือดของผู้ก่อตั้ง เด็กชายชะงักคุณพูดเรื่องอะไรผมไม่มีพ่อแม่ด้วยซ้ำผมโตมาคนเดียว ชายสวมหน้ากากยื่นมือออกมาชี้ไปยังรอยแดงบนข้อมือของเขา รอยนั้นไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุ มันคือการปลุกและตอนนี้วิญญาณแห่งงูได้รับเจ้าแล้ว ทันใดนั้นแสงในห้องเริ่มสั่นไหวลมเย็นจัดพัดหมุนเวียน รอยแดงบนข้อมือของเขาร้อนวาบขึ้นมา เหมือนมีบางอย่างใต้ผิวหนังเริ่มเคลื่อนไหวราวกับจะตื่นจากการหลับไหล เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่แค่หนึ่งเสียง แต่เป็นหลายร้อยเสียงซ้อนกัน เจ้าคือกุญแจจงเปิดประตูของเรา เด็กชายกุมข้อมือแน่นหัวโน้มต่ำลมหายใจขาดห่วง เขารู้แล้วนี่ไม่ใช่เพียงความบังเอิญ ไม่ใช่แค่การช่วยเหลือใครสักคน มันคือชะตาที่เขาไม่เคยรู้ และตอนนี้กำลังเปิดประตูที่ไม่มีวันย้อนกลับได้อีกแล้ว เด็กชายยืนอยู่กลางห้องล้อมรอบด้วยผู้สวมหน้ากากดำ เสียงกระซิบเงียบลงเหลือเพียงความเงียบที่หนักอึ้ง ลมหายใจของเขาค่อยๆสงบลง เขาเงยหน้าขึ้นดวงตาเปล่งประกายด้วยบางสิ่งที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่ความกลัวไม่ใช่ความงุนงง แต่เป็นการยอมรับ ถ้าผมคือกุญแจ เสียงของเขานิ่งแน่ว ผมจะเป็นกุญแจที่เปลี่ยนทุกอย่างให้ดีขึ้น หน้ากากดำหลายใบขยับช้าๆบางคนลุกขึ้นยืนบางคนพยักหน้า ชายผู้เป็นผู้นำกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แฝงความหนักแน่น เจ้ากล้าหาญและเจ้าก็เลือกแล้ว เขาก้าวเข้ามาวางมือบนไหล่เด็กชาย ตั้งแต่นี้ไปเจ้าจะไม่ใช่เพียงเด็กกำพร้าธรรมดา แต่จะเป็นผู้ที่ถือชะตาของทั้งสองโลก ทันใดนั้นแสงจากแท่นหินส่องวาบ รอยแดงบนข้อมือของเขากลายเป็นลวดลายสีทองสว่างวาบเหมือนเปลวเพลิง ภาพตรงหน้าเลือนราง เสียงกระซิบสุดท้ายเอ่ยขึ้นแผ่วเบา เมื่อเงาถูกควบคุมด้วยแสงสมดุลจะเริ่มต้นใหม่ จากนั้นทุกอย่างก็ดับวูบลง เมื่อเด็กชายลืมตาอีกครั้งเขากลับมาอยู่ที่เตียงในโรงพยาบาล หญิงสาวนั่งอยู่ข้างเตียงยิ้มบางๆเธอหลับไปสองวันเต็ม เขาขยับมือลูบข้อมือของตัวเองเบาๆรอยแดงหายไปแล้ว แต่เขารู้ดี สิ่งที่เขาเป็นตอนนี้ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เด็กชายมองออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้าโปร่งใส ผู้คนเดินผ่านไปมาด้วยรอยยิ้ม โลกดูปกติ แต่ในใจเขารู้ บางสิ่งกำลังเปลี่ยนแปลง และเขาจะอยู่ที่นั่นเมื่อเงาเคลื่อนไหวอีกครั้ง จบบริบูรณ์